ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเดือนแรกของปีนี้คือผ่านไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยก็คือเราจะมา recap นะคะ No Spend January ที่เราทำไปทั้งเดือนนะคะสำหรับเดือนหนึ่งนะคะที่เรางดซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ งดช้อปปิ้งเราตั้ง goal ยังไง มีอะไรที่เราทำสำเร็จบ้าง มีอะไรที่เรา fail บ้าง แล้วก็เราเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์นี้ตลอด 1 เดือนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากลงรายละเอียดตามจริงเลยนะคะ ก็เลยจะเปิดโน้ตดูไปด้วยนะ อย่างแรกนะคะสำหรับ No Spend January อ่ะเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อย่างที่หลาย ๆ คนที่ follow กันอยู่อ่ะอาจจะรู้ว่าเราอะทำ low buy มาสักพักนะคะทำมาหลายปีแล้ว แต่การที่จะทำ low buy เปลี่ยนไปเป็น no buy เลยอะเราว่ามันค่อนข้าง limit ตัวเองพอสมควร อย่างแรกเลยเนาะอยากจะเริ่มต้นโดยการพูดถึงเป้าหมายของ No Spend January ของเราก่อน จริง ๆ เป้าหมายหลักของเราอะก็คือการ challenge ตัวเองแหละว่าเออกลับมาดูการใช้เงินของตัวเองจริง ๆ เพราะว่าบางทีอย่างช่วงปลายปีเนาะเป็นช่วงที่แบบเรายุ่งกับงานยุ่งกับการสังสรรค์ บางทีเราอาจจะเผลอใช้เงินในแบบที่เราไม่ตั้งใจ แต่ว่าการทำ No Spend January เนาะจะทำให้เรากลับมา reset habit การเงินของเราจริง ๆ นะคะ ซึ่งเป้าหมายย่อยนะคะ เราตั้งไว้ให้ตัวเอง 5 ข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งข้อแรกนะคะก็คือการทำอาหารกินเองมากขึ้น เพราะว่าปลายปีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เนาะเราไปสังสรรค์เจอเพื่อนเยอะ แล้วพองานยุ่งปุ๊บก็สั่งอาหารมากิน เพราะว่าขี้เกียจทำไม่มีเวลาบ้าง ให้ข้ออ้างตัวเองบ้างนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปลายปีแล้วแหละก็พยายามจะออกไป grocery shopping เอง แล้วก็กลับมาทำอาหารเองมากขึ้นนะคะ เพื่อลดการสั่ง delivery นะ เพราะว่าเอาจริง ๆ delivery อะตอนที่เราสั่งอาจจะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นจำนวนเงินที่ไม่เยอะเนาะแต่ถ้ามาดูเดือนหนึ่งอะจะช็อกมากๆเลยอย่างเราเราก็เป็นเนาะเรารู้สึกว่าแบบพอเราสั่งนู่นสั่งนี่แล้วเราก็ไม่ได้ keep track จริงจังนะคะ มันทำให้ยอดรวมตอนสิ้นเดือนมันแอบ shocking เหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่ชอบแบบซื้อเลี้ยงคนอื่น อย่างเราอะก็คือเออสั่งให้เพื่อนบ้างสั่งให้ผู้ช่วยบ้างสั่งมากินร่วมกันอะไรแบบนี้ข้อที่2นะคะก็คือกินของที่มีให้หมด อันนี้เป็นการเคลียร์ตู้ด้วยเรารู้สึกว่าจริง ๆ คนที่อยู่คนเดียวเนาะเราไม่อยากจะสต็อกอะไรนานๆ พวกอาหารกระป๋อง พวกขนมในตู้นะคะ พยายามหาเวลาเคลียร์เนาะกินแบบ first in first out นะคะ ยิ่งเรามีของเยอะเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งจะมีโอกาสที่เราจะไม่เห็นของที่อยู่ข้างหลังในตู้เราทำให้มันอาจจะเก่าได้นะคะ ก็ No Spend January นะคะเป็นโอกาสในการเคลียร์อาหารในตู้ไปด้วยเลย ข้อ 3 นะคะก็คืองดการช้อปปิ้งงดซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ ทุก category นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า สกินแคร์หนังสือ ส่วนตัวเป็นคนที่ทำ low buy แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองซื้อน้อยอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นการ challenge ตัวเองว่าจะซื้อ0ชิ้นเลย แม้ว่าจะอยากได้ก็จะกัดฟันไม่ซื้อก็คือการตัด fun drinks fun drinks คืออะไรนะคะสำหรับเราอ่ะก็คือแบบมัทฉะสมูทตี้ชาไข่มุกทั้งหลายเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเนาะนอกจากอาหาร delivery ที่เราอ่ะอาจจะกินเรื่อยๆ โดยที่เรารู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นเงินที่เยอะขนาดนั้น แต่พอมาดูสิ้นเดือนโอ้โห มันก็เป็นเงินที่เยอะอยู่นะทุกคน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันได้ 2 เด้งเนาะอย่างแรกคือช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วข้อที่2นะคะก็คือดีต่อสุขภาพด้วย ส่วนอันที่ 5 นะคะก็คือลดการสังสรรค์เราว่าอันเนี้ยเราอยากที่จะลองกลับมา challenge ตัวเองในเรื่องแบบ frugal living อะคือถ้าเกิดเราสามารถใช้เงินใช้ไลฟ์สไตล์ below your means เนาะหรือว่าน้อยกว่าที่เรามีอะเราจะยังรู้สึกโอเคไหมความสุขเราจะยังหาได้ไหมนะคะ ก็เป็นการ challenge ตัวเองละกัน เรารู้แหละว่าอันเนี้ยจะไม่ได้เป็นอะไรที่เราทำไปตลอด แต่ว่าอยากจะลองกลับมาทำดูว่าตัวเองรู้สึกยังไง และจะทำ No Spend January ทั้งทีนะคะ เรารู้เลยว่ามันจะต้องมีการเตรียมตัวนะ จากที่ซื้อน้อยไปไม่ซื้อเลยอะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นก้าวที่ยากอยู่เหมือนกัน อย่างเราเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เดินห้างไม่ได้เดินช้อปปิ้งอะไรเป็นกิจกรรมที่ชอบอยู่แล้ว แต่ด้วยเนื้องานของเราเนาะบางทีเราต้องมีไปถ่ายงานที่ห้าง คุยงานที่ห้างทำให้มันมีโอกาสแวบๆที่จะแบบไปช้อปปิ้งได้ หรือว่าเจออะไรที่เราอยากได้ แล้วก็เรื่องของ habits ในการใช้มือถือเนาะแอปที่เราชอบเข้า เราว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เข้าแอป e-commerce ขนาดนั้น แต่บางทีก็ follow influencer บ้าง follow เพื่อนๆกันเองบ้าง แล้วมันก็เฮ้ยบางทีมันก็spark อะไรให้เราอยากซื้อได้เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมหากิจกรรมไว้ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นของวันธรรมดา หรือว่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราจะมีเวลาเยอะเป็นพิเศษ ยิ่งเราจัดสรรเวลาตรงนี้ได้ดีเท่าไหร่นะคะ มันจะทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็2นะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราอะก้าวหน้าขึ้นด้วย กิจกรรมที่เราเตรียมไว้ให้ตัวเองนะคะ อย่างแรกแน่นอนนะคะ ก็คือการออกกำลังกาย อันนี้เป็น routine ของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความตั้งใจของเราก็คือการ keep routine จากปีที่แล้วนะคะ คือออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือคลาส Hyrox ก็คือเราจะออกกำลังกายเป็น weight training 2 วัน แล้วก็เป็นเข้าคลาส Hyrox 1 วัน การเข้าคลาส Hyrox เนี่ยมันเป็นการ challenge ร่างกายตัวเองอะทั้งในเรื่องของ mental ด้วยเนาะแล้วว่าความอึดวินัยมันอยู่ในหัวอะแล้วก็อย่างที่ 2 คือมัน challenge ร่างกายเราด้วย ว่าเรากินโปรตีนพอไหมเราจะปวดตัวไหมเราจะ manage การ training ของเรายังไง มันทำให้โฟกัสของเราอะไปอยู่กับการจัดสรรตรงนั้นด้วย อย่างที่2นะคะก็คือเราตั้งใจจะกลับมาอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะคะเราก็เลือกไว้แล้วนะคะ2เล่มก็คือนิยาย1เล่มแล้วก็หนังสือการเงิน1เล่ม ต่อมานะคะก็คือกลับมาเขียน journal เราอะพยายามหา option ให้ตัวเองเยอะๆเผื่อที่ว่าตัวเองรู้สึกเบื่อกับกิจกรรมไหนนะคะเราก็จะได้สวิชมาอีกอันนึงง่ายๆ ต่อมานะคะก็คือการทำงานโปรเจกต์นะคะ เรารู้สึกว่าเราอะโชคดีมากๆที่ทำงานที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์อีกหลากหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันค้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว บางทีอะเราให้ข้ออ้างตัวเองเยอะในการที่แบบเรายุ่งอะเราต้องไปทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ต้องไปเจอเพื่อนกลายเป็นว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสของฉันแหละที่ฉันจะลดการสังสรรค์ฉันจะมีโฟกัสมี energy มาทุ่มเทให้กับงานโปรเจกต์ที่ฉันอาจจะละเลยมานาน แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราซื้อสัมมนาไว้แล้วนะคะ จากเดือนที่แล้วทำให้เราจะหายไปทั้ง1เสาร์1อาทิตย์นะคะ ในการไปเรียนคอร์สสัมมนาสดได้ทั้งความรู้ด้วย แล้วก็ทำให้ไม่ฟุ้งซ่าน1เสาร์อาทิตย์ด้วย พูดถึงเป้าหมายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึง performance ตอนสิ้นเดือนบ้างนะคะ ว่าในเดือน January เนี่ยเราทำอะไรได้ดี แล้วก็มีอะไรที่เราสามารถพัฒนาได้บ้างนะคะ อย่างแรกที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำอาหารเองที่บ้าน รู้สึกว่าไป grocery บ่อยขึ้นนะ แล้วก็ทำอาหารที่บ้าน ซึ่งเมนูที่เราทำอ่ะมันก็จะเป็นเมนูง่ายๆที่เราทำอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเรา planning ในการซื้อของเข้าบ้านแบบดีขึ้น อย่างแรกเลยคือไม่ซื้อพวกผักเยอะเกินไปทำให้มันเน่าค้างอยู่ในตู้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ enjoy เราจะเลือกซื้อ batch เล็ก ๆ แทนนะคะ ซื้อผักให้หลากหลาย ซึ่งเมนูที่เราทำประจำนะคะ ก็จะเป็นพวกเมนู ชาบู สุกี้ ไก่หรือว่าแซลมอนทอดใน air fryer ต้มยำอะไรต่างๆนะคะ เป็นเมนูที่แบบทำง่ายนะ แล้วพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรเงี้ยเราก็หุงติดบ้านไว้เลย บางทีง่ายๆนะคะ ก็คือทอดไข่เจียวจบกินกับน้ำพริก พอเรา hit goal ในเรื่องของการทำอาหารกินเองที่บ้านนะคะ มันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหาร Delivery ได้เยอะมากๆนะคะ ของเรารู้สึกว่าลดไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์จากเดือนปกตินะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่เราจะพยายามทำต่อไปเนาะในเดือนต่อๆไปด้วย อย่างที่ 2 ที่รู้สึกว่าทำได้ดีนะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราเลือกกิจกรรมได้ดี คือการออกกำลังกายกับการอ่านหนังสือ ทั้งหนังสือแบบนิยายเนาะเราอ่านไปทั้งหมดประมาณเกือบ 400 หน้านะคะใน 1 เดือน แล้วก็เราเคลียร์อีบุ๊กที่เราซื้อไว้แล้วยังไม่ได้อ่านนะเราเคลียร์ไปเกือบจะหมดหนึ่งเล่มละกันเนาะทำให้เราได้เอา skill ตรงนั้นอะมาทำโปรเจกต์ของเราต่อด้วยนะคะ ซึ่งงานโปรเจกต์ก็คืบหน้า เอาจริงๆเนาะในฐานะแบบคนโสดที่มีเวลามาอยู่กับตัวเองเนาะถ้าเกิดเรามีโฟกัสที่จะทำงานโปรเจกต์อะไรให้สำเร็จ ถ้าเกิดใครเนาะมีเป้าหมายในการที่แบบอยากทำอะไรมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบการเริ่มต้นธุรกิจ การหุ้นทำอะไรกับเพื่อน หรือว่าการทำ personal brand เริ่มโพสอะไรออนไลน์ แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ทำสักทีนะคะ ลองทำ no spend month ดู challenge ตัวเองเนาะในการให้เวลากับโปรเจกต์ที่เราอยากทำสำหรับเราเนาะโปรเจกต์คืบหน้ามาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Digital Product ตัวใหม่ที่เรากำลังจะทำแล้วก็คอร์สนะคะ ตอนนี้ Creator Income Bootcamp เนาะที่เราสอนเกี่ยวกับการทำ personal branding การทำคอนเทนต์ออนไลน์อย่างเงี้ยเรากำลังจะเปิดรอบที่ 3 นะคะ วันเสาร์นี้ซึ่งขายหมดแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดอีกรอบเดือนเมษาด้วยนะคะ เพียงเพราะว่าเราแบบได้กลับมาโฟกัสกับมันมากขึ้น คุยกับ partner เยอะขึ้น แล้วก็กำลังจะเปิดอีกคอร์สนึงด้วยนะคะ เป็น Business Content Bootcamp นะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กเลย เพราะว่ามีหลายคนที่แบบอยากมาเรียนทำคอนเทนต์แต่เขาไม่อยากเป็นครีเอเตอร์นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยจะเปิดรอบพิเศษนะคะ เพื่อสอนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเหมือนกัน ก็เป็นโปรเจกต์ที่งอกมานะคะ จากการทำ No Spend January นะคะ ไม่ออกไปเสียตังค์แต่ยังได้ตังค์เพิ่มอีก คือมันเลิศจริง ๆ ส่วนใครที่สนใจคอร์สนะคะ เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขอบคุณในการทำ No Spend January นะคะ มันก็คือค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเอาเงินไปจ่ายนั่นเอง จาก challenge นี้เนาะที่เราเก็บเงินได้เพิ่มนะคะ เราเพิ่งรู้ตัวเนาะในการเป็นแบบ first time home owner นะคะ มีคอนโดของตัวเองปีแรกนะคะ เดือนหนึ่งนะคะ เป็นเดือนที่เราจะต้องจ่ายทั้งค่าส่วนกลาง แล้วก็ค่าประกันนะคะ รวมๆกันเกือบ 30,000 ทุกคน ซึ่งมันทำให้เราแบบรู้สึก grateful มากเลยที่เราอะทำ No Spend January นะคะ เราจะได้มีเงินเก็บเพิ่มเติมมา support ในส่วนนี้ด้วย อาจจะไม่ได้100%หรอก แต่ว่ามันก็ช่วยเรานิดนึง และนอกจากนั้นนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ ก็เกิดได้เสมอ เราถึงบอกในคอนเทนต์การเงินของเราทุกทุกคลิปนะคะ ว่าทุกคนควรจะมี emergency fund เพราะว่าในเดือน January เราป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ทุกคน แล้วคืออาการมันแย่มาก เราไม่มีพื้นที่ในสมองแม้แต่จะคิดอะว่าเราควรจะไปโรงพยาบาลไหนให้มันอยู่ใน range ราคาที่มันโอเค เราก็เลยเลือกจะไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ ซึ่งเสียไป ครึ่งหมื่น คือการเงินอะถ้าเราไม่วางแผนถ้าเราไม่เก็บออมไว้เผื่อวันที่มันยากอะมันจะทำให้เราช็อตได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าการที่เราวางแผนการเงินการที่เราพยายาม save เงินเรื่อยๆนะคะอย่าง challenge เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่สามารถแบบมีเงินดูแลตัวเองได้แบบสบายๆและถ้าเราพูดถึงสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หรือว่าแบบพัฒนาได้นะอย่างแรกเลยน่าจะต้องเป็นเรื่องของ fun drink เรารู้สึกว่าเรายังกินชาไข่มุกเยอะอยู่เนาะระหว่างอาทิตย์อะไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือชาไข่มุกอะจะมีสักประมาณ 2-3 ครั้ง ซึ่งแทบจะไม่ต่าง แต่ที่เราตัดอะอาจจะเป็นพวกกาแฟพวกมัทฉะเวลาเราออกกอง เวลาเราออกไปหาลูกค้าเราก็จะพยายามตัดในส่วนนั้นนะคะ รู้สึกว่าไม่ต้องกินแต่ว่าพวกชานมที่สั่งมาก็ยังมีสั่งมาอยู่นะคะ อันนี้คิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะเป็นเรื่อง habits ในการกินของตัวเองด้วยอะบางทีคนทำงานหนักคนออกกำลังกายหนัก มันก็ต้องการกินอะไรที่มันฮีลใจเนาะแต่ว่าก็จะเป็น habit ที่พยายามปรับในปีนี้ละกัน อย่างที่2นะคะ เราพลาดไปซื้อลิปใหม่ ไม่ได้พลาดหรอกคือตบะแตกนั่นเอง คือตลอดทั้งเดือนนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรเลย คือหนังสืออะเกือบหลายรอบมากๆ เดินเข้าร้านหนังสือทีไรคือเกือบจะซื้อทุกทีเลยนะคะ แต่บอกตัวเองว่าแบบที่บ้านก็มีเยอะมากๆแล้ว ที่ยังไม่ได้อ่านก็มีอีกเกิน 10 เล่มอะก็เลยฮึบได้ในส่วนของหนังสือนะคะ แต่ว่าลิปอะเรารู้สึกว่า category เครื่องสำอางอะเป็น category ที่เราไม่ได้ซื้อเลยในปีที่แล้ว แล้วพอเราได้เคลียร์เครื่องสำอางที่หมดอายุออกไปตอนสิ้นปีอะชั้นเครื่องสำอางเรามันโล่งมากเลยเราก็เลยมีความรู้สึกเหมือนว่าเราซื้อได้เนาะมันก็เลยทำให้เราได้ F ลิปสติกนะคะไป1เซตก็คือจะมี lip liner แล้วก็จะมี lip tint นะคะ ซึ่งเขามาเป็นแพ็กเกจคู่กัน ขอแก้ตัวนิดนึงว่าซื้อมาแล้วใช้ตลอดเลยนะคะ เป็นสีที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็เป็นลุคที่แบบชอบอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าละกัน แต่ว่าถ้าถามว่าโดย challenge จริงๆแล้วควรซื้อไหมก็ไม่ควร ต่อมาอันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วกัน แต่ว่าอยากจะโน้ตไว้เนาะเผื่อคนอื่นๆที่ทำ challenge นี้ด้วย เรารู้สึกว่าเราอะโชคดีที่เราอยู่ในสายงานที่เรายังได้รับ PR มาจากแบรนด์ที่เราทำงานด้วยลูกค้าอะไรเงี้ยบางทีเราได้งานจ้างเราก็ได้เปิดพัสดุ ซึ่งเอาจริงๆมันไม่มี feeling ไหนที่มัน replace feeling ของการเปิดพัสดุได้อะเราเข้าใจเลยคนที่แบบเสพติดการช้อปปิ้งอะบางทีมันแค่แบบอุ๊ยอยากจะมีอะไรใหม่ๆมาชุบชูใจนิดนึง โดยเฉพาะแบบหลังจาก 2-3 อาทิตย์ที่เราไม่ได้เปิดพัสดุเลยอะพัสดุแรกที่เราได้เปิดมาแล้วมันเป็นแบบแบรนด์ชุดออกกำลังกายที่เราชอบเขาส่ง PR มาให้เพื่อเราจะได้ไปอีเวนต์เขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสดชื่นเหมือนกันนะก็เลยอยากจะ mention ว่าสำหรับคนอื่นๆไม่ได้ทำสายงานเดียวกับเราแล้วอาจจะแบบไม่ได้รับ PR ไม่ได้รับของขวัญอะไรเงี้ยเราเข้าใจนะว่ามันยากจริงๆแต่ว่าสำหรับสายงานเราเนาะเราก็มีส่วนนี้มา support ใจระดับหนึ่งซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้เป็นคนที่รับ PR เยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบของรกๆไม่ชอบของเยอะๆจะรับแค่สิ่งที่ชอบจริงๆเท่านั้นซึ่งเดือนนี้เรามีรับเป็นชุดออกกำลังกายแล้วเราก็มีรับเป็นเครื่องประดับมูมาคือได้มาปุ๊บก็คือใส่ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าเขาส่งมาให้เป็นเซตแบบผ้าพันคอด้วยสร้อยคอด้วยแล้วก็สร้อยข้อมือด้วยซึ่งเป็นอะไรที่แบบใช้จริงเคยเสียเงินให้เขามาแล้วด้วยแล้วโดยรวมนะคะประสบการณ์นี้สอนอะไรเราบ้างคือจะบอกว่าโดยรวมของเดือนนี้เราค่อนข้างเครียดเรารู้สึกว่าพอเราซื้ออะไรไม่ได้เลยอะแล้วมันเป็นการสร้างกรอบให้ตัวเองแบบเยอะเกินจำเป็นแล้วโดยเฉพาะในวัยเราอะเนาะวัย30กว่าเรารู้สึกว่า เอ้ยเราก็วางแผนการเงินเรามาพอสมควรแล้ว แล้วเราก็มีความเครียดที่เราจะต้องบริหารเหมือนกัน การที่เราจะต้องลดสังสรรค์เนาะเจอเพื่อนน้อยลง มันก็ทำให้ความ joy ในชีวิตน้อยลงและ ฉันยังต้องมาลดจำนวนของที่ฉันจะซื้ออีก ฉันห้ามซื้ออะไรที่เป็น little joy สำหรับฉันเลย แม้แต่ลิปสติกอะฉันยังต้องรู้สึกผิดที่ฉันจะต้องซื้อเลย ฉะนั้น No Spend January อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่ได้ทำบ่อยๆ แล้วกันนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เราทำ no buy มา 4-5 ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วแล้วอาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่า ถ้าพูดถึงในเชิงสิ่งที่เราจะนำไปปรับใช้ในอีก 11 เดือนต่อไปในปีนี้นะคะ อาจจะเป็นการหักห้ามใจแหละ คือตอนนี้รู้แล้วว่าจุดอ่อนของตัวเองอะคือ fun drink เนาะนอกนั้นเราแทบจะไม่ได้อยากจะซื้ออะไรที่มันแบบสุรุ่ยสุร่ายเลย แล้วก็อาจจะมี learning ในส่วนของการเคลียร์ตู้ด้วย เพราะรู้สึกว่าแม้ตอนสิ้นเดือนอะก็ยังกินไม่หมดนะของในตู้ พวกชา พวกอาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตั้งใจที่แบบจะเคลียร์ให้หมดก่อนที่จะซื้อของใหม่ ไม่ใช่ซื้อมาแบบทับถมทับถมเรื่อยๆ อีกหนึ่ง habits ที่เราจะเอาไปกับเรานะคะ แน่นอนก็คือการทำอาหารเองที่บ้าน เรารู้สึกว่าเราอยากจะ explore สูตรใหม่ๆเยอะขึ้นเนาะ เมนูใหม่ๆทำให้การกินที่บ้านมัน joy มากขึ้น แล้วก็จะซื้อผักในแพ็คที่เล็กมากขึ้น ไม่ได้ต้องรู้สึกว่าจะต้องคุ้มในเรื่องของการแบบซื้อเยอะๆเพื่อให้ได้ราคาถูก แต่ว่าเราซื้อเล็กๆ แต่เรากินให้หมดดีกว่า และอีกหนึ่งสิ่งที่เราเรียนรู้เลยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนก็คือ เราคิดว่าเราจะต้องมีอีกหนึ่งบัญชีเนาะที่เก็บเงินสำหรับการใช้จ่ายในคอนโดของเรา โดนค่าประกัน โดนค่าส่วนกลางไปนะคะ เรารู้สึกว่าในอนาคตมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะไม่ว่าจะเป็นการแบบซ่อมแซมต่างๆ เพราะว่าที่เราซื้อคอนโดมาก็เป็นคอนโดมือสองนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้ไม่รวมถ้าเกิดมันมีแบบการอะไรที่ต้องซ่อมอีกเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะอยู่ที่นี่แล้ว เราก็อยากที่จะทำให้มันรู้สึก homey แล้วก็เป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับเรา อย่างเดือนกุมภาพันธ์นี้เราก็ซื้อเครื่องกรองอากาศเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าฝุ่นมันแย่จริง ๆ แล้วก็ในอนาคตก็มี plan ที่จะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมให้มันดู homey มากขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตาม budget จะไม่ทำทีเดียวให้ตัวเองเครียด ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ No Spend January ของเรานะคะ ใครที่ทำ No Spend January นะคะ รู้สึกว่ามันยากง่ายหรือว่ามีบทเรียนอะไรที่อยากจะแชร์กับ Community MonaMaison นะคะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยนะคะ อยากอ่านมากๆ เพราะว่ารู้ว่ามีหลายๆคนพยายามจะเก็บเงินปีนี้เหมือนกัน ก็นั่นแหละเราอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ